ตอนนี้ถึงสนามบิน ชิโตเซะ ที่ Hokkaido แล้วนะ ที่นี่เร็วมากเลยอะที่ญี่ปุ่นนะขึ้นเครื่อง ตอนขึ้นเครื่องมา ใช้เวลาประมาณสัก 15 นาที คือมันไม่มี gate ไม่มีอะไร เดินผ่านเข้ามาปุ๊บก็ถึงเอ้ยได้กระเป๋ามาแล้ว นี่เครื่องลงตอน 10:30 ตอนนี้ 10:40 ได้กระเป๋าละ 10 นาที อย่างเร็วเร็วมาก ในเมืองไทยไม่เป็นอย่างนี้บ้าง กระเป๋า โอเค เดี๋ยว ออกไปหารถไฟนั่งเข้าโนโบริเบสึ อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน ไปไหนนะ โนโบริเบสึโนโบริเบสึ2ไป bus station เบอร์2กับ29โนดัน bus โอเค ถึงแล้วนะครับ จุดรอรถบัส เบอร์ที่ 29 เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนว่า ถูกต้องไหม เราออกประมาณ 11:25 เฮ้ ใช่เปล่าวะ 11:25 เอ้ย ทำไมมัน บ่ายโมงวะ เดี๋ยวอาจจะไม่ใช่ เดี๋ยวลองไปดูเบอร์2ก่อน อาจจะเป็นเบอร์2ก็ได้ เมื่อกี้ที่ไปดูป้ายรถอะถูกแล้วนะ เราไม่ได้นั่งไปโนริบุสึก่อน มันไปคาโม จิอะไรสักอย่างอะ นั่งไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปต่อรถไฟอีกทีหนึ่ง สรุปคือถูกละ 11:27 น.ตอนนี้ 10 โมง มองไม่เห็นแฮะ 10:50 รออีกประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยว หาที่กินข้าวแล้วก็หาที่เที่ยว โอเค เดี๋ยวดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปกินข้าวแล้วกัน ไม่รู้ร้านไหนดี ในที่สุดรถบัสก็มาแล้วนะ รอมาประมาณครึ่งชั่วโมง คือสภาพรถบัสคือเก่ามาก ดูสภาพประตูหลัง ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นรถเมล์ญี่ปุ่น ฮัลโหล ตอนนี้ถึง โนโลบิเลสึแล้ว โนโบริเบสึ ไกลมาก ตั้งแต่ครั้งที่แล้วลงจากเครื่องบิน 10 โมง ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวเดินไปที่ที่พักฝากกระเป๋าก่อน ฝากกระเป๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวได้เลือกที่ออนเซ็นมาแล้ว แล้วก็ ที่กินข้าว เดี๋ยวไปต่อกัน เดินอีกหน่อย แล้วก็ถึงโรงแรมที่เราเลือกออนเซ็นไว้แล้ว Noboribetsu Grand Hotel มาแล้วถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวลองไปถาม information ดูก่อน Yes ได้มาแล้ว บัตรเข้าออนเซ็น 2,000 เยน ผู้ใหญ่1คน เดี๋ยวเดินไปหาข้าวกิน แล้วก็ กลับมาแช่ออนเซ็นให้ตัวเปื่อยไปเลย ตอนนี้เขาปิดทำความสะอาดอยู่นะ เขาจะเปิดอีกทีหนึ่งคือตอน 2:30 เดี๋ยว พาเดินไปกินข้าวก่อน ตอนนี้ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลย บ่าย 2:30กลับมา เดี๋ยวจะไปร้านชื่อ อิชิบังออนเซ็น เป็นพวก ร้านขายของทะเลสดๆนะ วันนี้ เขาจะไปกิน ข้าวหน้า ซาซิมิ 2,200 เยนมั้ง เล็งมาละจากบ้าน โดนแน่นอนวันนี้ บอกสดมาก เดี๋ยว เดินก่อน ถึงร้านแล้วเดี๋ยว ให้ดูจริง ถึงหน้าร้านแล้ว เมื่อกี้เข้าไปร้านรอบหนึ่ง แต่ว่า คนเต็ม เดี๋ยวต้องมานั่งต่อคิวหน้าร้านก่อน นี่ขนาดไม่ค่อยมีคนเดินข้างนอกเนี่ย ร้านยังเต็มเลย เดี๋ยว รอก่อน ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้ว สั่ง ข้าวหน้าปลาดิบไปแล้ว 3,200 เยน เดี๋ยวรอข้าวมา ข้าวมาแล้ว น่ากินมากเลย ข้าวหน้าปลาดิบ ขอครับ โฮตาเตะ ตาเตะชิ้นใหญ่ๆ กุ้งหวาน มีอูนิ ก็ปลาหมึกอีกะ ไข่หวาน น่ากิน ไปโซยก่อนนะ กินเสร็จแล้ว ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น แต่ว่าของที่ดีก็มีอยู่ มีโฮตาเตะอร่อย แล้วก็ กุ้งหวานตัวเล็กๆ ถ้าปกติกินที่ไทยเนี่ย มันจะแบบกินแล้วมันจะแบบมีความคาวนิดนึง ที่นี่คือไม่คาวเลย หวานเจี๊ยบ ดีดี แต่ว่าเสียดายให้มาแค่ตัวเดียว แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออุนิ อุนิเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ แต่ว่าอร่อยอ่ะ มันหวานหอม ปกติเห็นบางคนบอกว่าถ้ามันไม่ดีมันจะเหม็นคาว อันนี้คือดี แต่ว่าถามว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ3,300 เยนก็ประมาณเท่าไหร่นะ800 บาท น่าจะดีกว่านี้ ไม่เป็นไร ถือว่าลอง ก็ไม่แนะนำ ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวต่อไป station ถัดไป ไปออนเซ็นดีกว่า Let's go ไป เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโรงแรม เฮ้ย กวาง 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 กวางมาเดินในหน้าโรงแรมเลยอะเดี๋ยว ข้ามไป ข้ามไป ข้ามมาแล้ว หุ้ย เอ๊ะ มันข้ามหนีเราอะมันไปแล้ว มันไปแล้ว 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 เฮ้ย ไม่ได้เจอกวางเลยอะเดี๋ยว เดินไปเจอมันได้ไหมอะมันจะกัดเราปะเดินตามกวางมา ถ่ายรูปกวาง ใกล้ๆนะ ใกล้สุดได้เท่านี้ กลัวมันกัด มันกำลังเล็มหญ้าอยู่ เข้ามาในโรงแรมแล้ว ไปขึ้นไป Public Bath ชั้น 2ในโรงแรมมีเกมให้เล่นด้วยนะ เกมแล้วก็คาสิโน เป็นแบบตู้กดหยอดเหรียญนะกลิ่นออนเซ็นมานี่เลย เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะถ่ายไม่ได้แล้ว ดูตรงนี้แล้วกัน มีซาวน่าหินด้วย ไปแล้วนะไม่รอแล้ว เข้าดีกว่า เฮ้ยทำไมมันมีสองอันวะ อ๋อ public กับข้างในแน่เลย ลองกันนะ Large Bath Open Air Bath มีซาวน่าด้วยเหรอ เอานี่กันแล้วกัน ไป เดี๋ยวไปแช่น้ำก่อนนะ แล้วก็ น่าจะอีกทีหนึ่งเสร็จ ออกเลย โอเค บ๊ายบาย
อันนี้คือภาพข้างในออนเซ็นนะ ก็มีหลายอย่างให้ทำมากจริงๆ เดี๋ยวอธิบายไปทีละอย่าง อันแรกก็มีบ่อ outdoor อยู่ทางซ้าย เป็นบ่อซัลเฟอร์นะ ช่วยให้ผิวลื่น แล้วก็มีเก้าอี้ขึ้นมาให้นั่งพัก นั่งชมเสียงน้ำไหลกับน้ำตก ก็จะมีบ่อน้ำเย็นที่แช่ได้ทั้งตัวเลย เย็นมาก ก็สุดท้ายก็จะเป็นห้องซาวน่าราดน้ำใส่หินนะ ร้อนสุดๆเลยอันนี้
ตอนนี้แช่น้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาเดินดูเมือง สักเล็กน้อย รู้สึกว่ามายังไม่ได้พาเดินดูเมืองเลย แล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าในออนเซ็นเป็นยังไงบ้าง ดี พามาเดินดูเมืองสักหน่อย นี้เดินเข้ามามันเป็นแบบเหมือนเป็นซอยซอยเดียวเองนะ ตรงเนี้ย แต่ว่าขนมเยอะมากเลยอ่ะ อันเนี้ยร้านแรกเป็น ร้านเหมือนเป็นชาเขียวโรลอะไรสักอย่างอ่ะ ดูน่ากินอยู่นะ เดี๋ยวมา รอบหน้าต้องแวะมากิน ก็ ขายของฝาก คนไม่เยอะนะ ก็มีเหมือนเป็น ศาลเจ้าอะไรพวกเนี้ย ก็ อากาศวันนี้อากาศเย็นนะ ก่อนหน้านี้ตอนมากินข้าวฝนตกด้วย แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ว่าเดินผ่านนะ จะมีร้านราเมง หลายที่เลยนะ เดินมา โอ้โห ดีอ่ะ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมากิน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาที่นี่อีก ก็มีร้านพุดดิ้งที่อยากกินด้วย ตรงนี้มีสวน เป็นเหมือนหมาจิ้งจอกที่จอดรถ แล้วก็ มีม้านั่งรูปหมาจิ้งจอกให้เรานั่ง ตอนนี้ร้านก็ปิดเยอะแล้วนะ มันเป็นช่วงแบบเย็นๆละ น่าจะเปิดอีกทีตอนค่ำๆ ขายลูกค้าตอนเย็น พิซซ่ากับเบียร์ก็มี เฮ้ ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายให้ดูอีกรอบนึง ร้านขายดอกไม้ ไป เดี๋ยว เราเดินกลับไปขึ้นรถก่อน เดี๋ยวไม่ทัน โอเค บุยบุย โหในออนเซ็น ดีมาก มันมีบ่อ ทั้งหมด น้ำสามแบบ แต่ว่าบ่อเยอะมาก บ่อ outdoor มีบ่อเดียวเป็นบ่อซัลเฟอร์นะ เป็นแบบ เป็นกำมะถันน่ะ แล้วก็ ข้างๆบ่อ outdoor นะ จะมีน้ำตก เป็นน้ำตกเลยนะ น้ำตกแบบ มันเป็นน้ำตกจำลองอะแต่สูงประมาณสัก4 เมตรได้ แล้วก็จะเป็นลำธารไหลมาข้างๆบ่อ ดีมาก แล้วก็ หลังจากที่แช่น้ำเสร็จอะบนข้างๆน้ำตกอะมีสองฝั่งใช่ปะฝั่งหนึ่งจะเป็นบ่อแช่น้ำ อีกฝั่งหนึ่งอะมันก็จะเป็น ที่นั่งแบบขึ้นมานั่งให้มันตัวหายร้อนอะ เราก็ไปนั่งที่แบบบ่อมันก็นุ่มนั่งเกือบหลับอะ แล้ว ตัวนะเวลาเรา อากาศข้างนอกมันเย็นใช่ปะ แล้วเราแช่น้ำเสร็จตัวเราอุ่น พออุ่นเสร็จขึ้นไปนอนในบ่อ ตัวนี้แบบควันลอยเหมือนแบบเป็นลูฟี่หลังจากแบบ ปลดเกียร์เลยควันออกจากตัวทั้งตัวทั้งขาทั้งแขน หมดเลยอะ ควันก็ออกปากทุกอย่าง ตอนแรกนอนก็งงว่าควันอะไรวะทำไมมีควันออกมาจากตัวด้วย ควันออกมาจากตัวโอ้โห แล้วก็ บ่อ outdoor เป็นบ่อซัลเฟอร์ใช่ไหมแล้วก็ หลังจากนั้นน่ะ ข้างในอ่ะที่มันเป็น indoor อ่ะ มันก็จะเป็นบ่อที่เป็น บ่อธาตุเหล็กมั้งกับบ่อเกลือ บ่อเกลือเขาบอกว่าแช่แล้วแบบ ช่วยให้หายปวดหลัง ก็แช่ไปตั้งนานปวดเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ บ่อธาตุเหล็กจะเป็นบ่อแบบเสริมสวยทำให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็จะมีแบบถังน้ำใหญ่ๆเลย อีกอันนึงเป็นบ่อน้ำเย็น6 องศา โอ้โห มันจะเป็นแบบทางเดินบันไดวนขึ้นไปนะ ในถังมันจะเป็นถังแบบ ไอ้น้ำเย็นเยอะๆเลย แล้วก็ เอาตัวจุ่มลงไปทั้งตัวเลย ถังนี่สูงกว่าตัวเราอีกนะ จุ่มลงไป โอ้โห ทีเดียวนั่นแหละ เลิกลงเลย ลงทีเดียว <laughs> ไม่ไหว <laughs> แล้วนี่ไปแช่อยู่นานนะ เข้าไปประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ นี่มารอรถกลับแล้ว รถรอบ5:08 ตอนนี้ 4:53 เดี๋ยวรอ รถแล้วก็ เดี๋ยวขึ้นรถกลับ โมเยอะเลย ไม่รู้ได้ยินดีขนาดไหน ไม่ได้ต่อไมค์DJIด้วย เหงื่อออกสงสัยข้าว ปลาที่กินไป อะไรนะ ข้าวด้งซาซิมิหมดแล้ว แช่น้ำเป็นชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวต้องกลับไปต้องหาอะไรกินอีกรอบหนึ่ง เลยไม่ได้เห็นเลยไปแต่ออนเซ็น เขาไม่ให้เข้าไปถ่ายอ่ะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ กลับโรงแรมก่อน โมให้ฟังที่นี่สมควรแก่การมานะ ดีอยู่ คนละ 2,000 เยน ก็ประมาณ 500 บาท อยู่ได้เรื่อยๆ จริงๆแล้วอ่ะ มีจริงๆมีซาวน่าด้วย มีซาวน่าลืม ซาวน่ามี2ห้องนะ เป็นห้องหินร้อน ก็คือเป็นแบบเอาน้ำตัก ราดลงไปบนหินนะ มันจะมีควันฟู่ออกมา แต่อยู่ได้แป๊บเดียวนะ ร้อนมาก 90 องศา โอเค หมดเรื่องละ ไปก่อน บุยบุย